และคลิปที่ทุกคนกำลังจะได้รับชมต่อไปนี้นะครับ ก็จะเป็นคลิปจากการอัดแยกและคลิปจากไฮไลท์ของ stream สดย้อนหลังนั่นเองนะครับ ใครที่อยากรับชมคอนเทนต์ใหม่ๆ แบบสดๆ ก่อนใครนะครับ ก็อย่าลืมแวะเข้ามาหากันได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็น twitch.tv/znebtv นะครับ หรือว่าเป็นในช่อง YouTube ของผมนั่นเองนะครับ ผม live stream 2ที่ทุกวันนะครับ อย่าลืมแวะเข้ามาทักทายกันนะครับผม ไปนอนก่อนฝันดีครับฝันดีครับน้องเจอกัน
Suffer now, like all who have stood before me.
กูกระชาก กูกระชาก กูกระชากไม่ทันกูตีก่อน แล้วกูแงนแง ไง แงนนะ กูแงนแงนไวกว่าเพราะมี perk ขวาครับไอ้ perk บน รอบนี้ว่าซารีน่านะครับ ซารีน่าอยู่นู่น เดี๋ยวชื่อเครื่องไปก่อน เห็นป่ะมันต้องย้อยมันต้องย้อยหน่อยครับขวานมันย้อยอ่ะ กะจังหวะกะจังหวะย้อยกะจังหวะย้อย
Wait there.
ข้ามหน้าต่างครับวิ่งไวครับ ไม่โดน วิ่งมาอีก โหด add-on อย่างโหดโดน nerf ชัวร์ 100% กูบอกเลย เฮ้ยต้องเอาตัวนู้น ตัวนู้นหายมุมครับ และไอ้เครื่องที่กูทื่อไว้ไม่เสร็จนะ เรียบร้อย เรียบร้อยเรียบร้อย เรียบร้อยเรียบร้อย สุด เรียบร้อยกระชากคอรัวๆกูบอกเลยว่ากูกระชากคอรัวเนาะ กูกระชากคอรัวๆกูกระชากคอรัวๆ งาง ไอ้ที่นี่วิ่งไม่ไหวสวยกูบอกเลยสวย งาน กระชากคออีกหนึ่งทีแค่นั้น คือยังไงไม่รู้กูรู้แค่ว่าแม่งมันอ่ะ คือถ้าเกิดเป็นไปได้ก็คือต้องปาขวานใส่คนอื่นนะครับแล้วก็กระชากคอไอ้ปาขวานใส่คนอื่นแล้วไล่อีกคนนึง เนี่ยอย่างไงเนี่ยมันไม่มีวิ่งไว โอ้โหเห็นป่ะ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  เห็นไหมเห็นไหมแล้วกูมาอีกแล้ว อ๋อใช่ไปโดนกลับอ๋อ
Exquisite.
อ้าวสัตว์ชักปักเลย เอาล่ะมึงอยู่ไหน โอ้ยเหี้ยเสียงก็ไม่ค่อยมี มันที่หมาย คือ add-on นี้ใส่แล้วออกไม่ได้อ่ะผมบอกเลย โอ้มันทำไมมันทำ map มามืดจังวะเดี๋ยวผมลองปรับภาพหน่อยนะทุกคน มันทำ map มามืดมากเลยอะถ้าเกิดปรับสว่างสุดอะ ผมไม่ช่วยครับปรับสว่างแบบนี้ไม่ช่วยเลยเว้ยนี่มันทำแบบให้มืดขึ้นนะเนี่ย ใช่ปะ โอ้ยนี่มืดไปว่ะต้องสว่างนี้นิดนึง ใช่มันทำแบบอะไรมาของมันวะหรือว่าฟิลเตอร์ผมไม่ทำงานเฮ้ย ทำงานดิฟิลเตอร์ผมก็ทำงานอยู่นะมันแอบปรับ map มาปะเนี่ย ขวาหัวไปหนึ่งที ข้ามหน้าต่างวิ่งไวเหมือนไม่ค่อยได้ใช้อะไม่เป็นไรครับอันนี้เราใส่เซตวิ่งไวมาไงใส่เซตทำอะไรไวมา get ปะ เดิน 4.4 เหรอไม่เป็นไรครับผมทำให้ตัวมันเดินไวกว่านี้ได้
Pathetic.
Perfect มันจัดแต่ได้คะแนนน้อยคือใครก็ได้ช่วยถ่ายแว่นที ว่า ทำไม เพราะอะไรเวลาตัวใหม่เข้ามามึงต้องให้คะแนนน้อยคือกูปาขวานโดนแบบ โอ้โห คือถ้าเกิดหัวมันขาดแล้วมันขาดแล้วอะหัวมันขาดไปแล้วอะถ้าหัวมันขาดได้อะไอ้สัตว์ กูได้ 2,500 มึงว่าไงน้องๆ กูปาขวานโดนแบบโอ้โห หัวมันแทบหลุดอะ กูได้ 2,500 คือกูเล่นเกมนี้ตั้งนานแล้วอ่ะพวกมึงต้องเข้าใจก่อนว่า คือกูเล่นเกมนี้ตั้งแต่ ยุคเก่าแล้วอ่ะตั้งแต่2016อ่ะบางคนพวกมึงยังไม่ได้เล่นเกมนี้เลยมั้ง ใช่ปะล่ะ มันพามาบ้านฟ้าไปเลย แล้วกูวิ่งไว
Don't move.
ยังไม่ได้แตะครับ เนี่ยถ้าอยู่ด้วยกันสองตัวอย่างเงี้ยปาให้โดนตัวหนึ่งแล้วไล่อีกคนหนึ่ง แต่ปาไม่โดน แล้วกูแงนเลยกูแงน กูแงนกูแงนจัดแล้วกูแงนจัด กูมาแล้ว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 กูแงนจัดกูแงนจัดปั่นเสร็จเหรอกูแงนจัดเลยดิ ปั่นเสร็จผมว่าแงนเลยดิครับฮัลโหล รู้จักไหม perk ล่างอะ perk ล่างมันชื่ออะไรวะ แงนจัดแล้วผมแงนจัดครับผม จัดได้คมๆ และแงนต่อ แงนต่อไม่รอแล้วนะ เงา ตัวนี้ภาพรวมเก่งไหมหรอ ได้อยู่ add-on มันดีอะ ไอ้แว่นมึง <laughs> มึงมานี่มึงมานี่มึงมานี่เลยมึงมานี่เลยนางตัวดีมึงมานี่เลยมึงมานี่เลย มึงมานี่เลยมึงมานี่เลย
Go on. Scream.
<laughs> ตัวนี้แรงขึ้นมา เดี๋ยวเราวาร์ปกลับไป งาน อ้าวไอ้เหี้ย อุ้ย ยกหลบพอดี
Exquisite.
อ้าวปั่นเสร็จมาดิ perk ล่างกูทำงานอีกแล้ว perk ล่างกูทำงานอีกแล้ว
Wait there.
ไป มาแล้วเจ๊ทำอะไรจ้าน้องสาว พี่วิ่งไวนะจ๊ะน้อง
Yes.
พี่วิ่งไวนะจ๊ะพี่วิ่งไวนะจ๊ะ
Sorry.
ตาปือเลยอ่ะ อูสปีดก่อนครับ มีขวานมา เฮ้ยไอ้แว่นเอา วิ่งไปด้วยมึงไม่ใช่วิ่งไปวิ่งไปด้วย วิ่งไปด้วยวิ่งไปด้วยวิ่งไปด้วยหนึ่งขวานเฮ้บเคโทรชัดๆไอ้สัตว์ ยังไงแว่นงานแล้วนะปานะปาจริงนะยัง ปานะปานะ เอาเหี้ยปาไม่โดนเลย โอ้โหตายยากอีกแล้วมีกี่คนเนี่ยสัตว์ แล้วกูไล่ต่อเลย กูไล่ต่อแบบตึงๆ วู้ อันนี้ไอ้ตอนที่ดึงไอ้แว่นคือไอ้แว่นมันกำลังดูกล้องวงจรปิดอยู่ครับ มาแล้ว 20% 20% ขวากูขวากูขวากูขวาเลยแค่นั้นแหละกูขวาเลย ขวาแล้วแขวนขวาแล้วแขวนเลยขวาแล้วแขวนเลย เสียงผมแหบนะทุกคนเป็นโควิดนะครับ <coughs> แต่จะหายแล้ว ผมว่าเล่นสายวิ่งไวนี่แหละ อย่างมัน ทำไมตัวนี้เวลาทืบเสร็จแล้วมันเหมือนเดินไม่ค่อยได้ ไม่ช่วย มึงทำชี้อะไรละไอ้แว่น มึงทำอะไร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  โอ้โห
And now you are mine.
อ่ะกูถามแค่นี้แหละ คือมึงไม่ได้เล่นอ่ะมึงดูกูเล่นอ่ะสนุกปะ เอาแค่นี้เลยตัวเนี้ย คือแม่งเก่งไม่เก่งไม่รู้นะเว้ยแต่แม่งเล่นมันตับแหละจังหวะที่มึงแง้นไล่เซอร์นี่คือแบบถึงแม้มึงจะมีโดนจุ๊บบ้างหรือว่าอะไรบ้างอ่ะแต่แม่งแง้นแล้วมันจัดแม่งแง้น ตอนแง้นแบบตอนปลาละติดไอเนี่ย 20% แล้วแง้นไล่เซอร์คือมันที่หาย